สบายดีทุกคนตลอดระยะเวลา4ปีกว่าที่เพื่อนได้มีการปิดในส่วนภายในของประตูใส่นั่นเองก็คือนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของผ่ยเงดิดโควิด19และมาฮอดวันที่1มีทุนา2 0 0 3เนาะเพิ่กนก็ได้มีการบูรณาส่วนประตูใส่ดังกล่าวนี่และมาฮอดปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้มีการเปิดไ้เทาาเข่าชมภายดัไนหนของ ประตูไซย,ยังเป็นหางการกันแล้วนอนเดียวจะพาทุกคนไปเบิองนอนหลังจากที่ในห้างหายกันไปหลายปี ในครั้งนี้เนาะคนก็ได้มีการพักปผงและกามีการบูรณาภายด้านในกันไม่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปบนนอรว่ามาหอดปัจจุบันนี้มีอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้เมื่อ,อยางเข้ามาหอดภายด้านในแล้วก็ยังได้กินสีอาอยุนอที่เพิ่์นได้มาทาแถวฝานี่ไหม่โดยเฉพาะก็จะได้กินของสีของไม้หาวขนัดนี้ยังเป็นเหนียวเหนียวอยู่เนาะอันนี้สิ่งที่เพิ่์นเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะหาวจับเพิ่์นกระส้เป็นเล็กแล้วก็มีการทาสีไม่ใน อบหอบในส่วนใดที่มันบ่นสวยงามเนาะแล้วมาหอดจุดนี้เราก็สามารถแหนมลงไปในส่วนของด้านลุมก็ะเห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งภายาด้านในคือบริเวณเครื่องกลางนี่ในาะในส่วนนี้แร่ที่สําคัญทุกท่าน ในการปรปับปรุงและการเปลี่ยนแปลงใหม่ในปัจจุบันนี้เนาะได้ข่าวมาว่าอยู่ในส่วนสั้นที่2ของด้านในของประตูไซนี่แมนเพิ่นได้มีการจัดให้เป็นห้องวางแสดงแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องราวอย่างต่างๆเนาะเกี่ยวกับประวัติของประตูไซแลกับในวัฒนาคมของคนลาวเฮานี่เอง ประตูไซหรือว่าอนุสาวรีย์เนี่ยแกเปันตั้งอยู่เมืองจันทบุรนะีหน้าข้อหลวงเวียงจันท์เนาะอยู่ระหว่างถนนร้านสร้างแล้วกับถนนไก่สอนหงวิหารนั่นเองถามว่าตามชื่อเต็มๆเนาะชื่อเดิมเนาะของประตูไซกับเมนอนุสาวรีย์ไซชนะนั่นเองเนาะการจุดประสงค์เนาะของการสร้างของประตูไซของเพื่อนนี่ัเอเมริกาเป็นอนุสรณ์เนไฮเกิลกการประกอบอากาศประกาศเอกราชเนาะของประเทศของประเทศลาวแล้วก็ ออกจากแอรการปกครองของฝรัลล่งเป็นอนุสรเกทหารเนะที่เสียสละในาาสงครามสงครามเองอันนี้ก็คือยางขึ้นมาในส่วนสั้นที่สองจากแต่เดิมในบริเวณนี้ก่อนที่พันยังโมได้ปรับปุ่งเนาก็จะเห็นได้ว่าเป็นห้างค้าเนาะที่ขายของที่ระลึกแต่ว่านในปัจจุบันนี้เพิ่นเปลี่ยนให้เป็นห้องจัดวางแสดงเนาะโดยจุดทว์ตเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเลาะสมบึงเนาะ,ะในจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นรูปประตูใสในตะก่อน แล้วก็จะมีเขียวเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าเขาเนี่ยอ่านเนาะขเขียนว่าประตูไซน์เนาะเขารองจานเนาะถือประดับด้วยเม็ดอันหยามณีทางสถาปัตยกรรมและบอเพียงแต่เป็นอนุสรสถาสถาปัตยกรรมอันวิจิตรนั้นเนาะหากว่ายังเป็นอนุสรสถานแห่งอริยธรรมอันล้ำคาเลิศประเสริฐศิลเนาะของบรรทบุรุษเองอนี่ก็คือ จะเป็นห้องที่สองเราเป็นสั้นที่สองเลยซึเป็นลักษณะประมาณนี้และนอกจากนี้พอก็จะมีเกี่ยวกับการเลา่าเรื่องราวของประตูใสน้ําอีกอันนี้กกยังเพิ่งยังบได้แกะยังบไดออ้แกะทุงยางเราเลยยังหุ้มถุงยางไอาอยู่เพราะว่าเมื่อนานนะเป็นเมื่อวันที่สามที่ข้าพระเจ้าขึ้นมาแล้วก็พาทุกคนมาชมก็เพราะว่าเพื่อเป็นการเปิดเสิมฉสองอันซาซาลาวของผครบสี่ปดีแล้วดีในจะเล่า ในระยะของปีต่างๆของประตูใสนนเองระยะปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะก็คือการก่อสร้างอนุษาวรีช่วงที่หนึ่งนี่มันก็จะมีเป็นห้องแตมของเพื่อนแบบนี้เลยอันนี้คือจะเป็นการเล่าแต่ละระยะนนเองต่อมากก็คือระยะปีพันเก้าร้อยหกสิบเนาะได้ยุติการก่อสร้างสุขาวย่อนในพ้นกองแลได้ยึดอำนาจแล้วก็บ่สามารถก่อสร้างต่อได้เนาะก็จะมีลักษณะว่าหลังลมนาวต่างๆ ระยะที่ 2, องพัก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ระยะปีพัน6กยหกปีนั้นเขาลองจะน้าท่วมบ่น้ําท่วมเลยต่อมาก็จะเป็นประมาณนี้พั 1, 8. 1, น8ก3รยหกพันกยนาะนี่ออกะนี้แล้วก็คือระยะปีสองพันสาวจะเป็นลักษณะประมาณนี้กะฮอดปัจจุบันเนาะเดี๋ยวยางอ้อม ไปต่อเนาะในขอ้เขตบริเวณนี้เนาะก็คือเป็นลักษณะคือเป็นบิวบิวอินใหม่หมดเลยเนาะทุกท่านนี่พน,นาจะมีการจัดอันอื่นมาเติมใส่เงเน,ะนาะจะเป็นจอเอลวดีเนาะในสว่วนนี้คิดว่านะทุกท่านครับพเจ้าคิดว่าอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะของด้านไหนของประตูไสทางด้านุ่มนี่แมนพ่นจะปูเป็นพรมนี่เนาะเป็นพรมสีเทาและนอกหอมหอันนี้ผก็จะไมีการเจาะใหม่เนาะจอแบบดีแล้วก็มีการจัด เป็นรู่ภาพของประตูใซแล้วก็มีการเล่าเรื่องเาวากับเล่าประวัตินั่นเองว่าแต่ละระไรยะระนเปลี่ยน่าไรอันนี้ก็คือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นี่ก็ยังเห็นเลยเนาะยังเป็นไม่ใหม่อยู่นะทุกท่านเนาะลลักษณะก็คือเป็นประมาณนี้อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เพิ่นมีการปรับปรุงในปัจจุบันนี้เนาะเพื่อเป็นการต้นรับปีท่องเที่ยวปี2 0 2 4ของเลาาเฮาแล้วก็อีกในต้นปี2 0 2 4ลาวเฮาก็ได้รับเกียรติเนาะเป็น จ้าภาพในการจัดกองประชุมอาเซียนนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือพันธุสมทีย่ยาบความแตกต่างประตูไซลาวและฝรั่งเนาะก็คืออนุสาวรีย์นี่เนาะประตูไซแมนต์ต์ส่งงางน,าน้ำเนาะอยู่ที่ถนนร้านสร้างเนาะอันนี้อันนี้ของคนลาวเนาก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ว่าหยาบมาหางฟก,กับนี่เนาะคนชมที่เนาะของประตูฝรั่งก็คือจะเป็นประมาณนี้นั่นเนองเนาะนี่นี่คนก็นจะบอกว่ามีอะไร อีกส่วนหนึ่งเนาะทางด้านทิตะวันออกที่มีพระาธาตุหลวงเวินจันทร,ร์เนาะอ่านรีสีผมประตูใสเฮ็ดให้ถนนร้านสร้างค่ายด้วกันครับอันนี้เนาะข้าพเจ้าอ่างาษาอังกฤษบ่ได้เนาะนี่นะแห่งกลุ่มปราปรีสผสมผสานกับลวดลายกินท้งนี้เลยเองประกอประตูใสเรามีประตูะตอ่าลวงทางซีดานล้วก็มียอด ประตูของฝรั่งั่านกาันเจนนี่สองกองเนาะล้อมกันที่บมียอดรดีกเนาะอันนี้ก็คือความ,วามแตกต่างแต่ว่ามีความคล้ายคือคล้คายเครื่องกันเนาะการเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้องสันติภาพโลกเนาะเราเขาได้รับปีใดปีใดเนาะ่นก็จะเอามาเล่าไ้ให้เขาได้รับชงอันนี้ก็คือจะเป็นในสั้นที่สองเน้ะเดี๋ยวจะพาทุกคนงานไปหลอกพวกพวกก็จะมีการทาสีใหม่ทาเพดานใหม่ใส่ดอกไฟใหม่ เบิดเลยเนาะหยกใหม่เบิ้ดลวดลายใหม่ทุกอย่างให้มันออกมีความที่เป็นของมฮาวหลทาลยที่สุดนี่ทางนั้นเนี่ยมีทางขึ้นทางลงต่างกเลยเนาะหลักๆเลยเพี่นก็นจะเป็นการเลา่ลาเรื่องราวของประตูใสนั่นเองแต่ละหละยายอย่างนะที่ข้าวยางลาซาที่สองนี่ก็จะเป็นการเลา่ลาเรื่องราวของประตูใสความเป็นไปเป็นมา แต่ละจุดแต่ละส่วนนั่นเองเส้นนี้ตัวนี้คือเส้นการนะที่เห็นเป็นภาพใหญ่ๆเด่นๆเลยก็คือท่นบอกว่าปีพันกาอยหาสิบเจ็ดหาปีสองพันสามอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเล่าเกี่ยวกับการก่อสร้างงบประมาณของการก่อสร้างนั่นเองอยู่ในหของประตูใสนี่เดี๋ยคน โอเคเดี๋ยวขึ้นไปในส่วนสั้นที่3และท่านทุกท่านทุกท่าน้องบาวา่าขั้นใดเนาะทางขึ้นของประตูไซนี่ทุกคนแมนมีทั้งหมดร้อยขั้นเนาะสูง49เมตรเนาะกว้างด้านละเสาสีมตรประตะูกว้าง8เมตรเนาะมีทั้งหมด7จ็ดันนั่นเองอันนี้หากยางขึ้นมาในสั้นที่สองสั้นที่3เนาะสั้นที่3นี่ก็จะเป็นการเรา และกาจะเป็นการโชว์สแสดงเกี่ยวกับภาพแต่ภาพถ่ายในสถานที่สําคัญของเราครับโดยเฉพาะการมรดกโลกก็คืนนะคนอนครหลวงพระบางนะคนก็นจะเอาสถานที่สําคัญต่างๆมาเล,าเล่าเรื่องราวรวมถึงมีช่ไงหายห่นเกี่ยวกับแคนเนี่ยคนลาวเรานี้ก็คือเป็นประวัติเกี่ยวกับเครื่องดนตรีเนาะเคียงคู่กันกันกบลาวเราอันนี้เพ่นก็นจะมีการเลา่าเรื่องราวประวัติ ความเป็นมาของแคนต่างๆก็คือจะเป็นลนักษณะปรมมาณนาาาาี้แล้วฝ้ายผ้าไหมได้หับทักกรัอย่างสิ่กกน,าากสนก็จะนำมาจัดวางแสดงคือกันให้เขาสาม,มารถมาเที่ยวชมแล้วเขาสาม,มารถมาศึกษาม,มาหเห็นหูเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนั่นเองของคนลาวครัเนาะอันนี้ก็ถือว่าเขาจองหกสึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเลยหามันเป็นมีแบบนี้เนาะให้ทีมมาเที่ยวชมเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ควรจะมีแบบนี้เนาะเป็นอย่างที่ว่าควรมีแบบนี้เนาะให้เขาได้เรียนหูเลย ไอ้เราได้ศึกษาได้เบิ่งงนาาว่าในบ้านเรานี่สถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญสําคัญและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมีอยู่ในเมืองไหนแขวงไหนและมีบอนไถ่แดงบาง่านี่ก็ยังบอลได้หู้เลยนวะว่ามันมีอยู่วันนี้อยู่วันนี้แล้วในแขวงหนึ่งแขวงนั้นๆเนาะมีอันใดเนี่ยที่น่าสนใจที่น่าเที่ยวนะก็คือจริงๆเนาะสถานที่ท่องเที่ยวภายในสปบลาวในภาพแต้มของที่จะเม็นซาพันปีของแขวงทูซารีเนาะวัดสามัคคีไซของหลวงน้ำทา อาวสเชียงทองขอคือรองพระบาทอย่างสิถ้าว่าเป็นยุงนันต้นไม้ก็บเทมแข่งแข่งรวมไซส์หอหลักเมืองแข่งไซสอันแข่งหัวพันนั่นเอ,นทองทงไฮเอียนียงสยงขวงนั่นเองว่าหลงวิจา์ก็คืออยู่ในหน้าข้อหลงวิจา์นะครับอันนี้จะเป็นสั้นที่สามแลก็คือจะเป็นห้องโถกุ้งกวงแบบนี้เลยนี่จะเป็นการจัดวางแสดงภาพและก็เกี่ยวกับเรื่องราวในสถานที่สำคัญต่างๆภายในลาวเฮานี่นี เขาว่าไดเนาะหากว่าได้มาที่อสมสวนประตูไซได้ขึ้นมาเบื้องภายด้านในแล้วเนาะก็จะเห็นความแตกต่างมาเป็นประมาณนี้ในความคิดของข้าพเจ้าว่าสมบอเนาะที่เขาจะเห็นแบบนี้ข้าพเจ้าว่าสมได้แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าซืนชมเนาะในการเปลี่ยนแปลงในแบบนี้อันนี้ย่อหาว่าซืนสมมีดีเพราะว่าข้าพเจ้าอยากให้มันมีแบบมีมาดุดแล้วเนาะเพราะว่าฮาเฮาโบเอานําเรื่องราวของพวกนี้เนาะมาถ่ายทอดบ่มมาเล่าบ่มาจัดวางแสดงอย่างซี่เนาะบ่มมีผู้ใหญ่เจ้าหู้เลยเนาะเพราะว่าใน สถานที่สําคัญต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นรัษณะประมาณนี้ในความคิดของเขาเจ้านาะควรจะมีแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวนะเนีเข้ามาเที่ยวชมโดยเฉพาะแล้วกระจาเป็นน้องนักเฮียนที่กําลังเฮียนอยู่ที่กําลังศึกษาอยู่อย่างนี้เนาะมันกระจะเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่เขาจะเอานําไปเห็ดบาเห็ดบทรายงานอย่างนี้อันต่างๆเลยเนาะแล้วกรียารู้วอาหารวัฒนธรรมที่ครองประเพทนี้การนุ้งถือของบ้านเฮามันเป็นเนาใดแล้วมันมีจักรชนเผ่ามี ความเป็นไปเป็นมาแล้วใดังสิมีลางเาแล้วไดเนาะอันนี้เพื่อนได้นํามารวบรวมให้เฮาล้ลเนาะอยู่ในนี้ให้เฮามีโอกาสแล้วได้เข้ามาชมกอ็อยากให้มาเที่ยวชม้องเบิ่งเดอน,น,ดนี่ในภาคของอังกํมต่นี้เพื่อนก็จะเล่าเกี่ยวกับความหลากหลายของชนเพานั่นเองเนาะเดี๋ยวครับพระเจ้าขออนุญ,ญาตพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งเดออาจจะดนนยๆนึนงพเพราะาเฮาขึ้นไปสั้นทึกๆไปเฮาจะเห็นเป็นวิวของตัวเมืองเนาะอันนี้ก็คือความหลากหลายของชนเ่านะก็คืออาคารน,นักก่นเองเนาะเพื่อนก็จะ การเปลนน้องชายคือการเปลี่นลนลนลยนน้องาแล้วใดต่อโค้ก์ว้าวนาะว้าวหรือละวแหวงละแวเนาะก็คือจะเป็นน้องใดเนาะก็คือการแต่งกายการใช้ชีวิตข,ของเขาเจ้าเป็นน้องใดอย่งสิแล้วก็เป็นกิจะมีการเล่าแบบเรื่องราวประมาณนี้น,นี่ก็จะเป็นมุ้งเนาะแม่ส้มเผาหนึ่งทีมีอ่าทีมีความภาคภูมิใจเนาะอภาคสาวัฒนธรรมและไรที่บอกตอนพินิจของตุ่นอันนั้นก็คือ แต่ละชนเผ่าเนาะคนก็จะมีการแต่งกายแล้วมีประเพณีระวบฒดนะมของคนจีแตกต่างกันไปได้ทุกคนเพราะว่าอยู่ในลาวนี่มีหลายชนเผ่าดีเนาะประมาณนี้แล้วทุกท่านเรารวมๆเนาะรวมพาเขาท่านไหนได้มีโอกาสได้มาเที่ยวได้มาอย่างนี้ก็ลองมาเบิือนเด้ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวอมหอบตัวเมือง วิ่งจันเนาะว่าป็ดทนาใดในปัจจุบนันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปทนาใดโดยเบิงจากจุดชมวิวของประตูใสนั่นเองเป็นสั้นที่หาสั้นที่หกแล้วก็สั้นที่เจ็ดนั่นเองพอมีทางมดเจ็ดสั้นนั่นเองเนาะยังได้คิวสี่อยู่นะเพื่อนทาสี่อย่างประปุกใหม่อยู่นะเดี๋ยวจันเริ่มต้นจากมุมทางด้านของสำนักงานนายยกรัฐมนตรีเนาะว่าเป็ดนทนาใดในปัจจุบนันนี้เพราะเขาสามารถเนี้ยเห็นได้วิวทางสี่ทิศเลย ม,มุมทำยิ้ด <Okay. S 1> ทางด้านของสำนักงานนายกรัฐมนตรีในส่วนทางด้านนี้อาคารจะเป็นอาคารเก่านะันจะมีการปรปับปรุงใหม่ในปัจจุบันนี้ฝ mm hmm. ังกันเขาจะเห็นเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีบวกกับถนนลานสร้างเนาะกับถนนไกส่สอนพองวิหารอันนี้เป็นถนนเป็นถนนเอมต่อกันระหว่างสองถนนเนาะในขอบเขตของส่วนประตูไสนั่นเองในมุมทางด้านนี้ที่เขาเห็นมีการเปลี่ยนแปลงไป ก็คือมีหลายๆสำนักง,งานท้องการที่เกิดขึ้นมาใหม่และบวกกับโ้งแรมตึกอาคารขึ้นมาใหม่เห็นมิลล์เนาะเอาแนี้ยผังพุ่นผ่านไก่ทัดจากทึกที่เป็นสีเขียวนั่นก็จะม่นออกไปทางสีไข้ายฟังการนาน,น,นี่เป็นห้งแรมเป็นสำนักง,งานท้องการเกี่ยวกับโทรคมเกี่ยวกับบริษัทซื้อสารเนาะทางด้านที่เห็นเป็นเสาสัญ,ญญาณเยอะนั่นคเอื้นว่าเขตสายล้มนั่นเอง เยาจะพานคนมาเบิ้งทางมุมทางด้านนี้มุมทางด้านนี้เขาจะเห็นวิวทีมิควของสวยงามก็คือถนนร้านสร้างนั่นเองต่อนหน้าสำนักงานต่อ,ตอนหน้ากับทำเนียบประธานประเทศเนาะอันนีเป็นวิวบรรยากาศงามต้นสวยเนาะถาวาอยากได้บรรยากาศที่สวยงามแนะนำให้มาช่วงตอนค่ายแรงโดยทุกท่านสี่โมงนี่เนาะสี่โมงหางหกโมงนี่เป็นโมงที่เหมาะที่จะมาเที่ยวประตูใส่เนาะทุกทา่านมีนักท่องเที่ยวนะที่เพิ่นมาถ่ายภาพ อันนี้ก็คือจะเบึงมุมทางสูงเนาะแนมลงไปในสวนที่เพิ่นม,มีการปรับปุงใหม่ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้อยู่บริเวณเคิงกลางเนาะทางด้านนะครับจะเป็นสวนดอกไม้ตามฤดูกาลแล้วก็จะเป็นสวนหญ้าเห็นฮอกแานเดอถ้าว่ามาลิดมาเที่ยวเนาะบ่อยากให้เข้าไปเหยียบสวนหญ้าเนาะเพราะว่ายังเห็นบางทานอยู่เนาะเพิ่นม,มาเข้าไปเหยียบเนาะเพื่อจะถ่ายภาพนั่นเองก็บ่อยากให้เฮ็ุแบบนั้นเนาะ เมื่อเพื่อนมีการปรปับปรุงโบราณแล้วเขาก็นอนุรักษ์หักแพงหักษา่วยกันเนาะเก็บที่เนี้กับ,บอยากให้ทิมทสายกันยังอันนี้โบแมนข่าวพระเจ้าว่าต่อตา้านแล้วก็บโแมนว่าวประจานเนาะแต่ว่าสิ่งที่ข่าวพระเจ้าเห็นเนาะก็คือยังมีเห็นที่เนี้ยังทิมอยู่เนาะบอกว่าจะเป็นตุกน้ําดืม่มอาหารการกินอันนั้ยังเห็นอยู่เนาะ ช่วยกันทักษาความสะอาด้ะทุกทา่านที่ทุกคนเห็นเป็่นทุงว่าจะเป็นทุงลาวหรือว่าทุงของประเทศกัมพูชีนั่นเนาะแมนเพ่นมาเหยือนนะ่อเนาะมาเยี่ยมยามนั่นเองเนะาะการน้ำขั้นสูงนะเพ่นมาเยี่ยมยามสปพอลาวเฮากุทุกๆจุดเนาะเพ่นก็จะนํำเป็นทุงมาติดเอาไว้แบบนี้แล้วนี้ไปพูนก็จะแมนเป็นถนนร้านสร้างนะถนนที่สวยงามแล้วก็เป็นถนนที่ซื้อติด ไปเนี้ยเป็นตุ่งต่าตึ๊บเลยกัจะแมนเป็นหอคําหรือว่าทำเนียบประธานประเทศนั่นเองเนาะฟังทางกมขวามือก็จะแมนสํานักงานองค์การบริษัทต่างๆโดยเฉพาะแล้วกับธนาคารเนาะค่อนข้างว่าจะหลายเลยในขอบเขตบริเวณแถวนี้เราทาต่อมาทางกำด้านนี้ก็จะแมนจะเป็นองค์การสาธาซาซันเนาะทิตติดกันกับวงวียญนี่เนาะใกล้นี่สาธาซาซันหรือว่า UNDP นั่นเองตัดต่อไปกัะแมนตลาดเศร้า ที่เหเป็นตึกสูงๆนะทุกคนที่เกิดมาใหม่ที่อีกสร้างมาใหมนะ่นั่นก็คือจะแมนเป็นเวียงจันทร์ไลน์เซ็นเตอร์หรือว่าคอนโดมิเนียมและก็เป็นศูนย์การค้าที่อยู่ติดกันกันกบภาคซันเวียงจันทร์เวียงจันทร์เซ็นเตอร์นั่นเองเนาะเป็นครอบเขตของศูนย์การค้านะถัดต่อมาอีกน้อยนึงเดี๋ยวจะพาทุกคนยยางขามาบนกามีดีกว่านะให้เห็นชัดเจนขึ้นอันนี้เป็นในส่วนของซันที่หาเนาะก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่ก็จะมีเป็นอันนี้นะเป็นทั้ง4ีทิศเลย ทั้งสี่ทิศทั้งทิศละสองนะทางด้นี่มุมทางด้านนี้ก็คือจะเป็นเหตุผงอิทเลยกระชว่วงยุติธรรมเนาะเป็นกระทรวงเกา่านั่นเองเพราะว่ากระท่วงใหม่ปัจจุบันนี้สำนักง,งานใหม่เนาะก็คือจะไปอยู่ที่บ้านนน้นสะอาดถนนเลขที่สิบเมืองไซทานีพุ่นเดี๋ยวถัดต่อไปก็คือจะแมนเป็นสำนักง,งานปกครองนครหลวงนี่ที่เขตตึกสูงนะเนาะ ฝากขังกลางแล้วนั้นแะมาเป็นวัดทัดฟุ้นทุธานแนมไปออ้โหแกไก่ไปนล้วอันสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่กับมีหลายเนาะอานนี้ฮัต่อมาก็จะแมาเป็นทองแฮมเมืองแท่งนั่นเองอยู่เขตโค้นสีนวลเนาะสีนวลหรือว่าสีลำดวนเนาะสีนวลเนาะพ้นสีนวลทุกธานเนาะสีลำดวนเราจะแม่นอันลุมทังลุมลงไปแถวๆกับสีบุญเฮืองเนาะอันนี้จะแม่นพ้นสีนวลเนาะเขตนั้น ของบริษัทยูนิเทลเนาะแน่งพะเก,กียรติปุ้นก็จะเห็นเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทัดหลวงเนะาะประกาศชุนกันค้าเราติดกันทุกทานยูปุ้นขออนุญาตแต่ใส่มือซีได้ทุกท่านแน่ไปเห็นนุเห็นเนาะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงหมายทางเขาขึ้นมามุมสูงเขาจะเห็นเป็นตึกอาคารที่แบบนี้เนาะอยู่ในวิงจรของเขาในปัจจุบันนี่อันนี้ข่าวประชาว่วาระยะสี่ปีเนาะที่บริขึ้นมานี้มาเบิ่งเรียวมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของ สภาพเป็นรอบม,มุมสูงหนุยรวมของบ้านเฮาของโอ้โอสงกว่ามีฐานเปลีป่ยนแปลงไปอยู่เลยโดยเฉพาะเนาะกับมีตึกอาคารที่เกิดขึ้นมาใหม่กัคงคอนข้างว่าจะมีหลายพอสมควรมุมนี้ดิเอาเชีนอย่างแน่นี่เนาะบริเวณนี้ก็จะเห็นเป็นเดินที่เพิ่นมีการปรปับปุงใหม่ของประตูใสเฮาก็เห็นเป็นสวนดอกไม้เป็นดอกจำปาเนาะที่เพิ่นเห็ดเป็นหลักคุมสูงของดอกจำปาทัดต่อม้า อ่างน้ำพุก็เส้นกันเนาะเป็นดอกจำป่าแล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนสวยแบบนี้เพ่นบริเปิดเนาะภาวมันจะเปิดก็จะประมาณช่วงแรงๆในหน่อยเนี่ยอากาศเย็นๆคนจะเป็นซีทิศเลยอ้อมหอบของอ่างน้ำพุเนาะก็จะเป็นส่วนหญ้าแล้วก็สวนดอกไม้เนาะนี่เป็นลักษณะเป็นดอกจำป่าทั้งทิศนี้ทั้งทิศนั้นนะหล้วเครื่องกลางไปก็จะแม่นเป็นเดินจอดรถ แล้วก็เป็นเดินที่มีคนย่างนะเพื่อนกับปลูกต้นไม้ใส่กะเอามาปลูกไม้ในน้อยเนาะแล้วทานุชมถามข้าพเจ้าเข้ามาในคิพิโอกรนเนาะฮานห้อนแบบนี้เข้าไปนางอยู่ใส่เนาะพูดเนาะทุกคนเห็นบ่ก mm hmm. ุูกท่องสาง่ายๆอยู่เจรนะเนาะขังกับอันงอ่างอําพุตัวนั้นเนาะจะเป็นบอนให้เขานางพัดพรแล้วก็จะมีห้ามขายเครื่องอยู่เจอนี่อันนี้เนาะก็คือเพื่อนจะมีการแบ่งโซนแบ่ง่วนกันันเนาะอันนี้ก็คือลักษณะโดยรวมทั้งนั้นถึง ขึ้นไปในสั้นสั้นของที่หาแล้วก็หกกับเจ็ดหน่อยชั้นเจ็ดสั้นสุดท้ายเขาสามารถเนี่ยเห็นวิวที่กว้างกว่านันตติบในเพื่อนก็ยังเายังมีห้านมาอยู่เนาะน่าจะทางทาสีเก็บรายละเอียดอยู่เนาะหี้ยคล้องเนาะถามว่าห่านใดณที่ขึ้นมาดินมาที่โดยเฉพาะแล้วกับุ่มวัยรุ่นน้องๆวัยรุ่นนี่ให้ฮักษาความสะอาดช่วยกันเนาะทุกท่านเพราะว่าแต่ก่อนนี่จะมีการเอาบิ๊กมาขีดมาเขียนเนาะ เขาเฮดเป็่นรายต่างๆบนบวบงามเลยเนาะจะากช่วยกันทักษาแต่อีอยางหนึ่งขึ้นมาแล้วกับเฮาเอาที่เนี่ยขึ้นมาแล้วทีมเป็นเป็นบอลเนาะทีมเปนนะ็ที่เป็นหางนั่นเองมาสั้นที่ฮกแล้วสั้นทีเจ็ดเกือบเป็นสั้นนิดน้อยเนาะนี่สั้นที่ฮกจะเห็นเป็นจอม ของอันนี้ข้าพเจ้าบุคงจากเอิ้อนเนาะเอื้นไวเอียงเนาะแต่อยู่ในแต่ละสนนี่ทิศอย่างนี่นะเพราะันจะเป็นค่ายท่กันกับประตูใสน้อยเนาะอยู่ในแต่ละสี่ทิศแบบนี้มีหางทิศด้นนี้ท่านรูปนะวิวอันนี้จะเป็นอยู่ในสั้นทีหกเลยทุกท่านยังเห็นชัดเจนขึ้นเนาะเขาขึ้นมาสูสงสุดยังเห็นวิวที่สูงขึ้นนั่นเองสั้นสุดท้ายก่อนที่จะปิดคลิปนี้ก็คือจะแมนเป็นสั้นทีเจ็ดนั่นเอง ลาเบิกสั้นที่เจ็ดน้ำกันเนาะพอเปลี่ยนแล้วได้มันจะเป็นสั้นที่ยานขึ้นแบบนี้นะต้องเปลี่ยนกันทั้งขูดขึ้นแล้วก็ขูดลงเนาะจะว่ามันคุ้มค่าด้ขึ้นไปแล้วเขาจะเห็นเป็นวิวทีกว้างหลาย จากที่ค่ะอาาเคยขึ้นในก่อนที่เพิ่นจะมีการปิดนั่นเองบอริเวณนี้เพิ่อนกับมีการทาสีไม่เบิดเหนาออันเศ้าเพิ่นก็แกออกแต่ต่างๆกปมีการทาสีไม่ไปสั้นสุดท้ายกับคือสั้นที่เจ็บไปเบิ่งวิวที่ว่าสูงที่สุดมันจะเปลี่ยนแนวใดอันนี้เป็นอันเก่้าะ าสีไอ้ไ,ไม่เป็นคระบปุกใหม,ม่เป็นการย่างขึ้นเป็นเกี่ยวเป็นเกี่ยวบินมันขึ้นเรเลยเนาะนีมาฮอตแล้วปึ๊บจะเห็นเท่าใดเหมืนเดิมนะเขาเห็นต่างแต่ว,ว่าเขาจะเห็นมุมทีว่วาาสูงขึ้นนั่นเองรมนี้ก็คือจะเมนถนนล้านสร้างเห็นมุมที่กว้างตึมขึ้น หลุมคือมุมที่กว้างขึ้นนั่นเองเนาะสัน้นหกอ่าสัน้นห้ากเจ็นาะจะเป็นจุดที่หาชมวิวนั่นเอง เป็นมุมที่ว่ากว้างคุณตือนไมเ,เลยนะทุกท่านนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศหลังจากที่เพิ่งเปิดปิดที่เราพอมาชมมาแล้วมาชม่งได้เห็นมุมที่กว้างเป็นตืนในปัจจุบ,บันนี้สําหรับประตูไใส่วนของ สันี่เจ็ดสันสุดท้ายจะให้ทุกคนในิือมุมตัวนี้ที่วมาวาเขาจะเห็นในส่วนของสาธารณะที่กว้างขึ้นอีกนะนืะเปิดนด้นี่ผ่านนี่เลยถนนสองเส้นอ่ะกัน สวยงามเลยจุดนู้นนี่เขาจะว่าสวยงามอะไรเนาะเราสามารถเห็นมันกว้างเป็นตืมกว้างกว่าเนะเนี่ยบางคนทางที่ขึ้นมาจะเป็นแบบประมาณนี้ทางแถวยางขึ้นมามันบริบวงเลยเนาะมันจะเป็นเกี่ยวๆขึ้นเลย อีเป็นา่ไม้ใสดอกไฟไม้ตกกลุ่ไม้เบินน้ดอะไรแต่ว่ายังว่าด้สําเร็จห้อยเปลืเซนออกไ่างที่ข้าพเจาสังเกตเพราะว่าต่างอยู่ในสั้นที่หกยังเห็นเป็นฮันมาอยู่ถือได้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ในบริเวณทางด้านไหนของประตูไซนีเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่ที่สวยงามหลายทุกคนเนาะเป็นการนําอันไม่เข้ามานั่นเองจากที่เคยในรูปแบบเก่าแต่มาในรูปแบบใหม่สร้างความแปลกใหม่ อากาศเราได้เห็นหู้กับเรื่องราวต่างๆนะที่มีอยู่ในราวเฮาโดยเฉพาก 2, ะกับสั้นที่สองและก็สั้นที่สามนี่เราเป็นจุดที่เห็นหู้อากาศได้เบึ่งเกี่ยวกับหลายๆอย่างเนาะที่ิ่นได้นํามาจัดวางแสดงและในสั้นที่ซีที่ห้าแมนเป็นสั้น จุดชมวิวของตัวเมืองเอง,เองนะทุกคนอ่ะจุดท้ายนี้ขอขอบใจทุกท่านด้อธีเขามาชมแร้วกาที่ตามขอขอบใจทุกกำลังใจนอพิพากษาการใดในการน,นําเสนอสามารถตีโมคอมเมนต์ข้ามาเพิ่มเติมได้เนาะในคิววิดีโอนี้ขอขอบใจลหลายๆเอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวในจุดใดเติมบรรยากาศจุดใดเติมขอขอบใจลหลายๆ